สวัสดีนะคะพี่น้องพบกับพี่น้องทั้งช่องบ่าวเดียร์ฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องขาอ้าวมาค่ะก่อติดสถานการณ์ขาใส่ใจก็ไม่ลดละ อย่างที่ว่าอย่าสิมาดากูเด้อละว่าจีอาทิตย์กูปานขโมยแท้เออตีแขวทันทีขันมาตอบอันนี้ขันมาเขียนอันนี้ไผก็ตามนะคะ เพราะว่าอะไรขาใส่ใจตัวแม่ก็คือมาดามหน่อยนี่ล่ะค่ะเหตุการณ์ต่างๆที่เกาะติดสถานการณ์อยู่อย่างที่ว่าบ่ว่าจะเป็นการบ้านการเมืองว่าจะเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ขาใส่ใจที่หนึ่งของโลกกับกูนี่ล่ะนั่นน่ะนะคะ พี่น้องค่ะอ้าวผิดวัตถุประสงค์หรือเปล่าในขณะที่หมอลำสาวเฒ่าเบิดกระแสนั่นนะคะพี่น้องค่ะอ้าวก็เป็นกระแสแต่ละวันได้อีกหนึ่งวันพันเรื่องราว ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆนั่นน่ะนะคะ พี่น้องค่ะในเหตุการณ์ต่างๆนี่อ่ะแม่เอาตรงนี้มาเล่าสู่ฟังเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นแล้วมีการแชร์มีการโพสต์กันเยอะแยะมากมาย เพราะว่ามีการโพสต์ออกมาโพสต์อย่างไรให้ทัวร์ไปลงนั่นแหละค่ะพี่น้องคะผิดวัตถุประสงค์ มันก็สมควรอยู่หรอกที่ทัวร์จะลงนั่นนะคะเป็นกะเป็นการทัวร์ลงได้อีกจังสันกันแล้วกันเพิ่นมีการโพสต์ออกมาจังสี่ค่ะพี่น้องคะปิดรับบริจาคกองทุน หมอลำสาวเฒ่าที่บ่มีกระแสจังสันกันแล้วกันนั่นน่ะนะคะ ปิดรับกองทุนอันนี้วงเล็บเพื่อสาธารณกุศลแล้วก็กู้ภัยอุดมเวชวงเล็บปิดเพิ่นว่านั่นน่ะนะคะพี่น้องคะเงินที่เหลือ สี่หมื่น กว่าบาทจะนำไปซ่อมรถพยาบาลที่จอดพังจากการออกช่วยเหลือประชาชนช่วงภัยสงครามและจัดซื้อ เครื่อง เอ อี ดี หรือเครื่องกระตุกหัวใจสาธุบุญกับทุกท่านค่ะเพิ่นบานั้นเอ้ามึงเปิดอีหยังอีนางมึงเปิดในการที่บริจาคเพื่อที่จะช่วยเหลืออ่าในการอันประเทศกูประเทศกำนั่นบ่แม่นบ่ช่วงนี้นั่นน่ะมีการประกาศคือสิว่าเงินเหลือขึ้นเหลือแปลว่าอีหยังล่ะอีหนู เพราะว่าอีหยังล่ะเอาสาวผิดวัตถุประสงค์เจ้าค่ะเพราะว่าอีหยังมึงเปิดเป็นหยังสิว่าเงินเหลือเปิดได้ซ้ำไหนมึงก็ตามจุดประสงค์ที่เปิดเพราะว่าพี่น้องประชาชนในการที่เขาอยากช่วยเหลือไทยไม่ทิ้งกันนั่นน่ะกันกูว่าหมายนั่นน่ะเปิดออกมาแล้วก็วัตถุประสงค์เพื่อที่จะเอาไปช่วยผู้ประสบภัยในเหตุการณ์ประเทศกูกับประเทศกำนั่นน่ะมันเป็นการ จุดประสงค์นั้นน่ะนะแล้วพอได้เงินมาบาทนี่ก็สิบอกว่าโอเคเอาบางส่วนไปสมบัติตอนมึงเปิดจุดประสงค์มึงบริษัทเขาว่าบางส่วนนี้ว่า ก็สิว่าตามจริงน่ะนะเปิดรับเพื่อที่จะเอาไปช่วยผู้ที่ประสบภัยไม่ว่าจะเป็นตรงจุดนั้นจุดนี้อะไรอย่างไรที่เขาบอกว่าอันเปิดส่วนโตแล้วก็อยากได้หนาของมึงนั่นน่ะกันที่ว่าตามจริงเขาก็ว่าว่ากันอยู่โคบโคบทั่วประเทศทั่วโลกนั่นน่ะเพราะเขาติดตามเรื่องนี้อยู่น่ะเพราะว่าอีหยังเปิดจุดประสงค์ขึ้นมาเปิดรับเพื่อที่จะเอาไปจุดประสงค์นั้นๆแต่พอพอไปไปมามามีการบอกว่าจากเงินเหลือมันจะเหลือเงินเหลือแปลว่าอีหยังล่ะอีหนูเงินเหลือแปลว่าอะไรจ๊ะสาวเพราะว่าอะไรการที่เขาบริจาคไปมันก็ต้องเอาไปตามจุดประสงค์นั้นคนที่เขาบริจาคไปแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เขาบริจาคไม่ตบาทห้าสิบนี่เขาก็บริจาคเพื่อที่ว่า ตั้งจุดประสงค์นั้นขึ้นมาให้เขาบริจาคเข้าไปเพื่อช่วยเหลือ มันก็ต้องช่วยเหลือ เหตุการณ์นี้ที่บอกว่าเอาไปซ่อมเพื่อที่จะรถที่เพิ่นอันรถเก่าเนี่ยนะพี่น้องคะรถอันดึกดำบรรพ์เพิ่นเอาไปบริจาคเพื่อให้เป็นสาธารณะเป็นรถนั่นอัน รถอันกู้ภัยนั่นล่ะอุดมเวชเพิ่นว่าตี้นั่นน่ะค่ะพี่น้องขาแต่เหตุการณ์นี้รถมันเสียตอนใดรถมันจอดอยู่แต่โดนปันใดเหตุการณ์นี้ก็บอกขึ้นโปรเจกต์ว่าโอเคมีการโอนเข้ามาเพื่อที่จะเอาไปซ่อมรถที่กูเอารถห้างไปจอดเพื่อจะทำสาธารณะมันบ่ใส่ประโยชน์หรือใส่ประโยชน์หลายมันก็เลยห่างสันบอกมันห่างแต่ตอนใดล่ะอีหนูนะคะนั่นก็คือพิตุวัตถุประสงค์ค่ะเอาไปจังใดเป็นหยังคือว่าเหลือเหลือแนวใดเหลือแปลว่าอีหยังละจ๊ะอีสาวสาวหมอลำเฒ่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะเหตุการณ์นี้นั่นค่ะมันปึกปึกได้อีกเป็นระยะระยะเพราะว่าอีหยังมันปึกอีหลีนั่นล่ะเพราะว่าอีหยังเอาเปิดรับอันนึงบอกว่าเหลือเอาเพจอันนั้นแล้วล่ะแต่ว่ามันเหลือมันมีด้วยเหรอเงินบริจาคเข้ามาคำว่าเหลือนั่นน่ะโอ้ยเช็คประสาทหรือไม่ก็อันอันผู้ใดที่เอาความคิดเห็นกับมึงนั่นน่ะเช็คประสาทจักน้อยค่ะอีนางอีสาวเฒ่าอันนั้นแหละเขาว่ามันใส่งานหลายมันก็เลยเป็นการส่งผลกระทบเพราะว่าอย่างอันนั้นมักมวลผลกระทบมันก็เลยเป็นเปลือเป็นเป็นบาเป็นปวงไปนะคะเช็คสกอน เปิดจุดประสงค์นั่นบนว่าจุดประสงค์อันนึงมันแต่ว่ามันก็มั่วมาแต่ต้นนั่นล่ะเฮ็ดอันนึงบอกอันนึงออกไปอันนึงมาเริ่มมาเตอเพราะว่ามันปวงแม่นบ่ล่ะมันใส่มันใส่งานหลายมันก็เลยส่งผลมันปวงค่ะพี่น้องค่ะเหตุการณ์นี้พอสิว่าเอ้ยอันบางคนติ่งมันทั้งหลายก็สิบอกว่าเออมาเกาะอหย่างเขานู่นนี่นั่นไอ้ห่ามึงมีแต่เขาเกาะบ่ล่ะมึงอย่าได้เขาเว้าบ่ล่ะ จุดประสงค์อันนี้มีสิใส่สิว่าเงินเหลือเงินเหลืออีหยังเหตุการณ์ที่ซอยพี่น้องประชาชนมามีบอกโอ้ยล้นแล้วนะเป็นร้อยล้านแล้วนะพอแล้วนะบ่ต้องไปซอยแล้วนะเพราะว่าปิดรับประกาศรับสมัครพ่อแล้วบ่เอาแล้วเพราะว่ามันเกินอัตรามันได้เป็นร้อยล้านพันล้านในการที่ไปซอยเหลือกูก็สิเอาแบ่งเงินตรงนี้ไปนั่นมันบ่ได้เป็นแบบนั้นนี่มันสิพ่อเป็นบ่มันพ่อบ่เป็นคนลำบากยากจนคนที่รอความช่วยเหลือในคำว่าพี่น้องประชาชนชาวไทยไม่ว่าจะเป็นองค์กรอะไรมีการรับสมัครแนวใดแนวใดเนี่ยเขาก็โอนกันไปคนละเล็กละน้อยเป็นเงินเป็นก้อนเป็นกำเพื่อที่จะไปช่วยในกิจการนั้นจุดประสงค์นั้นมันเป็นตรงนั้นต่างหากโอ้ยก็กูก็ได้แค่โอ้ยล่ะเพราะว่าเห็นเห็นคนเปลือกเห็นคนที่มันอันโอ้ยบาบอข้อแต่กูก็สิเป็นสิหักสิทนเป็นสิแอแล้วแน่น่ะล่ะค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณมากมายนะคะที่ฟังจนจบเพราะว่าอะไรแม่ตามบอดอย่าว่าแม่เผือกบ่ว่าแม่เสือกเด้อให้แม่ให้ใช้คำจำกัดความว่าใส่ใจทุกเรื่องราวทุกเรื่องราวจังสิกันแล้วกันนะคะขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ